เกษตรข้างบ้านมาแล้ว
สวัสดีครับผมเกษตรข้างบ้านนะครับเลี้ยงกุ้งแม่น้ำในบ่อผ้าใบนะ EP นี้ผมจะ มาสอนทำอาหาร ที่ให้กุ้งขุนกินนะ กุ้งขุนที่ว่า ใส่ตะกร้าแยกเป็นตัวๆไว้อะนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำอาหารของมันที่ว่าให้กินทุกวันนะว่าทำยังไงง่ายๆเลยใช้ของที่มีอยู่แล้วนะครับเห็นนะ ผมจะสอนอันนี้อาหารกุ้งนะ อาหารกุ้งนี่ก็ อาหารที่เราให้กุ้งอยู่เนี่ย เราเลี้ยงกุ้งอยู่เราก็ต้องมีอาหารกุ้งอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็เอาไปปั่นกับเครื่องปั่น นะ ปั่นออกมาครึ่งโลผมทำทีครึ่งโลนะครึ่งโล แล้วก็ แร่ธาตุ แล้วก็จุลินทรีย์ คือ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่า อาหาร ใช้ของอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องสั่งของผมนะอาหารเนี่ยขอให้เป็นเบอร์ 30% ขึ้น ของอะไรได้หมด เบอร์อะไรได้หมดเอาไปปั่น แล้วก็ ส่วนแร่ธาตุเนี่ยผมซีเรียสหน่อยคือนี่ขออันนี้ขอเป็นของผม กับจุลินทรีย์อันนี้ขอจริงๆเพราะว่าไม่ได้อยากจะขายของแต่ มันผสมให้กุ้งกินอ่ะอันนี้คือแร่ธาตุที่ผมสั่งทำมา ให้มันเหมาะ กับบ่อผ้าใบอ่ะและเหมาะกับกุ้งที่สุดอ่ะแล้วมันกินได้ จุลินทรีย์เนี่ย ผสมอาหารกับกุ้งกินได้เลยนะ คือผมถึงซีเรียสว่าส่ง จุลินทรีย์แร่ธาตุเนี่ยขอหน่อยขออันนี้ซีเรียสหน่อยขอเลยแต่ว่าอาหารกุ้ง จัดเต็มที่เลยจะซื้อที่ไหนก็ได้เบอร์อะไรได้หมดกี่เปอร์เซ็นต์ได้หมดแล้วตามใจเลยนะแต่ขอซีเรียสแค่แร่ธาตุกับจุลินทรีย์ นะครับ จริงๆอ่ะผมขอพูดหน่อย จริงๆผม ลังเลอยู่ว่าจะสอนดีหรือเปล่าเพราะว่า ผมคุยกับบริษัทเอาไว้ว่าจะทำมันเนี่ยขายจะทำเป็นอาหาร จะให้บริษัทอะ ทำขายออกมาเป็นก้อนใหญ่ส่งให้ผมก็คือจะมีแร่ธาตุจุลินทรีย์อะอัดออกมาอบเป็นเม็ดให้ เพื่อที่จะเอาไปให้กุ้ง ที่ขุนแยกกิน แต่เนี่ย พอคิดไปคิดมา มันก็ พอคุยกับลูกค้าหลายๆคนเขาก็แบบอยากลดต้นทุนน่ะไม่อยากจะเพิ่มต้นทุนเพื่อที่จะเหลือกำไรเอาไว้แบบ เหลือกำไร คือเลี้ยงอะไรค้าขายอะไรก็อยากจะให้เหลือกำไรเยอะๆถูกไหม ผมคิดไปคิดมาผมก็เลยแคนเซิลบริษัทไปบอกว่า ไม่เอาละผมเดี๋ยวผมจะมาสอนให้เขาทำดีกว่า ตอนแรกก็คือจะคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวผมจะสั่งให้เขาทำอาหารเม็ดใหญ่ให้เม็ดคือทำเท่านิ้วก้อยน่ะ แล้วก็ยาวๆหน่อยสักข้อนึงอย่างเงี้ย เป็นอาหารกุ้งผสมแร่ธาตุผสมจุลินทรีย์ นะครับแล้วก็ผสมแร่ธาตุชนิดนึงที่มันช่วยให้กุ้งไม่เครียดอ่ะแต่ในนี้มันมีอยู่แล้วไงมันมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียส ผมก็คิดว่า ก็เลยแคนเซิลบริษัทไปว่าไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวผมมาสอนให้ทำเลยเพราะผมตอนแรกอ่ะก็คือผมสอนทำไข่ตุ๋นไปเพราะว่า มันก็ผมก็เลี้ยงจริงนะไข่ตุ๋นนะแต่ผมก็ให้สลับกับอาหารที่ผมให้อันนี้ ทีเนี้ยตอนแรกผมว่าจะสั่งให้เขาทำอาหารก็กะจะไม่สอนกะทำเป็นอาหารเม็ดแล้วจะขาย แต่คิดไปคิดมา ก็อยากให้ ลูกค้าได้ลดต้นทุนด้วยแล้วก็จะได้มีของอยู่แล้วพวกเนี้ยเรามีของที่สั่งไปอยู่แล้วอ่ะก็ได้เอามาทำเองได้ จะได้ประหยัดไปนะ เดี๋ยวผมจะสอนให้ก็คือ อันนี้ครึ่งโลนะ ส่วนแร่ธาตุเนี่ย แร่ธาตุใช้1ช้อนโต๊ะ สำหรับอาหารครึ่งโลนะ1ช้อนโต๊ะพอแค่นี้พอนะ1ช้อนโต๊ะนะ1ช้อนโต๊ะพอ นะ พอละ ผมไม่ได้แบบว่าจะกักสูตรหรืออะไร <laughs> คือขอโทษทีคือ ตอนแรกอ่ะแล้วก็คนไปก่อนคนไปให้เข้ากันก่อนคือ ผมคุยกับบริษัทเอาไว้ว่าเนี่ยจะทำเป็นอาหารขุนผมก็เลยจะ ก็ยังไม่สอนเพราะว่า ไหนๆก็แล้วก็ว่าจะทำอาหารเม็ดใหญ่ขายด้วยไงให้แบบคนพวกคนสนใจเยอะสนใจที่จะเลี้ยงกุ้งขุนเยอะในบ่อที่เลี้ยงกุ้งอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเลี้ยงกุ้งขุนด้วยอ่ะเพราะมันได้เพิ่มต้นทุนเพิ่มราคาคนในบ่อไปอีก มันจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นไปไง คนก็สนใจเยอะผมก็เลย อยากจะทำอาหารเม็ดใหญ่จ้างบริษัทคุยกันแล้วแหละตกลงกันทำแล้วแหละนี่เพิ่งโทรไปแคนเซิลน่ะว่า คิดไปคิดมาเพราะลูกค้าทักมาหาผมเป็นร้อยอ่ะ คือปรึกษาอยากจะเลี้ยงคือแล้วก็อยากมันเป็นช่วงนี้ด้วยช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะช่วงโควิดด้วยมันก็ อยากจะมีต้นทุนอยากจะทำอะไรที่มันแบบ เลี้ยงชีพอะนะผมคิดไปคิดมาแล้วผมก็เลยแคนเซิลไปเดี๋ยวผมมาสอนทำ เนี่ยนะ พอคนให้เข้ากันแล้วก็จุลินทรีย์ นี่เขย่าก่อนใช้นะทุกครั้งนะเพราะเดี๋ยวตัวยามันจะไปตกอยู่ใต้ก้นเราต้องเขย่าก่อนใช้ เดี๋ยวนะเทไปก่อนเราจะนวดมัน ค่อยๆใส่จุลินทรีย์เนี่ยค่อยๆใส่ไปก่อน นะ ใส่ไปก่อน คนให้เข้ากันไปก่อน เติมมาค่อยๆเติมมานะอย่าไปเททีเดียวเยอะนะมันจะแก้ลำบากพอมันทำมันเหลวแล้วเราแต่ต้องไปปั่นอาหารใส่เพิ่มไงต้องค่อยๆใส่แล้วค่อยๆดูเอาเราจะนวดให้มันเหนียวอ่ะ เหมือนทำบัวลอยอ่ะมันอย่างนั้นเลย นะ ส่วนไข่ตุ๋นนะผมก็ให้ก็คือ ผมจะให้ตัวเนี้ย สลับกับไข่ตุ๋นก็คือไข่ตุ๋นนะผมจะอาทิตย์หนึ่งมันก็หมดทีนึงอะผมก็จะให้ประมาณ วันละมื้ออันนี้ก็มื้อนึงไข่ตุ๋นมื้อนึงไส้เดือนมื้อนึงผมก็จะให้อย่างนั้นแต่ถ้าทีเนี้ยพอลูกค้าอยากจะเลี้ยงจริงๆอ่ะไข่ตุ๋นน่ะคือผมดูแล้วบางคนก็จะทำลำบากบางคนก็จะแบบ คือมันยุ่งยากใช่ไหมล่ะมันต้องมาคอยตั้งไฟต้องมาทำเสียเวลา คือจะเลี้ยงอันนี้อย่างเดียวเลยก็ได้นะแล้วสลับให้กินกับไส้เดือนเอา นั่นก็ได้เหมือนกัน แต่ผมจะให้กินควบคู่ไปกับไข่ตุ๋นเพราะว่า ผมอยากให้มันได้ไซส์ไวๆไงแต่ถ้าลูกค้าจะให้กินอันเดียวก็ได้สลับกับไส้เดือนนะ กินสลับกับไส้เดือน โอเคพอเริ่มแฉะหมดแล้วเดี๋ยวคว่ำลงในนี้ นะ แล้วก็นวดเลย เนี่ยนวดให้เหนียวๆเลยนะ เนี่ย นวดให้เข้ากันเหนียวๆเลย ปั่นก็คือให้ละเอียดหน่อยก็ดีปั่นใส่เครื่องปั่นอะนะดูแล้ว มันก็ทุกบ้านเลยเนาะมันต้องมีอยู่แล้วเครื่องปั่นอะเป็นไปไม่ได้ไม่มีนะนวดให้มันเหนียวหน่อย ทำไม่ยาก อาหารซื้อเบอร์อะไรก็ได้ใกล้ๆบ้านเราอะเบอร์ ส่วนโปรตีนก็ดูสัก 30% ขึ้นไปสัก35 38ก็ได้ แต่สั่งของผมมันก็จะราคาแพงหน่อยผมมัน 45% อะมันก็จะแรงหน่อย แต่คือก็ไม่เป็นไรก็สั่ง ไปซื้อสะดวกแถวบ้านเอาก็ได้ไม่ซีเรียสอันเนี้ย นะ ให้มัน นวดไปแล้วนวดสักพักนึงให้มันเหนียวๆหน่อย เพราะว่ากุ้งขุนนะเราจะให้หวานอาหารเม็ดไปเฉยๆไม่ได้นะมันจะตกมันก็จะไม่ได้กินหรอกเพราะว่าตะกร้า มันด้านล่างมันเป็นรูไง มันก็ไม่ได้กินหรอกเพราะว่า คือจะเอาไปตะกร้าทึบมันก็ไม่ดีเพราะผมอยากให้น้ำอ่ะมันโฟทั้งข้างทั้งล่างให้น้ำมันโฟหมดไม่ให้แบบอะไรไปตกตะกอนไม่อยากให้มันแบบคืออยากให้น้ำมันสะอาดอยู่ในนั้นตลอดไงไม่อยาก คือเลยเลือกตะกร้าที่ว่ามันเป็นรูหมดทุกด้านเลย งั้นเอา เริ่มเหนียวแล้ว ให้มันเหนียวหน่อย นวดให้เหนียวเลย นะ พอแล้วเนี่ยจุลินทรีย์พอละคือเนื้อขอให้เนื้อเป็นอย่างเงี้ยเนื้อเหนียวอย่างเงี้ยพอ เนี่ย บีบ ตอนแรกบริษัทก็ <laughs> ไว้อย่าไปมาทำขายดีกว่าผมก็ไม่เอาผมตัดสินใจแล้วเพราะว่า อยากจะ ผมก็เห็นใจลูกค้าด้วยนะเพราะเขาอยากเลี้ยงอะไรเขาก็อยากได้กำไรเยอะๆอยากใช้ของต้นทุนที่มันมีอยู่แล้วผมก็อยากจะให้มันเป็นแนวนั้นอยู่แล้วอ่ะคือหาใช้อะไรที่มัน ใช้ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะเอามาทำอ่ะเอามาทำให้สิ่งที่เราเลี้ยงอยู่ ให้มันโตในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้สอนตอนแรกผม ก็สอนแต่ไข่ตุ๋นก่อนเพราะอันนี้ผมกะจะทำขายก็เลยคิดไปคิดมาไม่เอาละ มันลูกค้าก็ทักมาถามเยอะจังเลย เรื่องไอ้เนี่ยเรื่องไอ้ กุ้งแยกขุนนะ นะ งานเหนียวเลยนะ ให้ประมาณเนี้ยเรื่องเหนียวใส่หน่อยก็ได้ ผมอยากให้มันเหนียวไม่ใช่หรอก ค่อยๆใส่เอา ใส่ให้มันเหนียวหน่อย จุลินทรีย์กับแร่ธาตุผมเนี่ยกุ้งสามารถกินได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าทำให้กุ้งแข็งแรงด้วยนะ มีภูมิคุ้มกันโรค จุลินทรีย์เนี่ย กินได้เลยกุ้งอ่ะแร่ธาตุกุ้งก็กินได้ เพราะว่าส่วนผสมหลักของผมมันไม่ใช่เกลือไง มันคือแร่ธาตุจริงๆครับเนี่ยมันไม่ใช่เกลือแล้วเอามาเป็นเม็ดๆที่เป็นสีๆอ่ะอันนั้นมันคนละอย่าง ผมซีเรียสหน่อยเรื่องถ้าจะผสมให้กุ้งกินแยกนะผมซีเรียสนะต้องให้เป็นแร่ธาตุผมกับจุลินทรีย์ผมนะแต่อาหารน่ะไม่จำเป็น เพราะว่า จะแยกขุนในตะกร้าเนี่ย ปัญหาคือ กุ้งต้องได้กินแร่ธาตุที่เหมาะที่เยอะหน่อยที่ดีหน่อยเพราะกุ้งจะลอกคราบได้ งงไหม ไม่น่างงนะเพราะว่า ในตะกร้าน่ะ แร่ธาตุกับน้ำมันจะน้อยหน่อยเข้าไปหาเวลาเราสาด เวลาเราสาดแร่ธาตุลงไปในบ่อน่ะ ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่เป็นลูกกุ้งของล่างอาจจะได้เต็มที่เลยส่วนไอ้ที่ลอยน้ำอ่ะแร่ธาตุจะไม่ค่อยมาหรอกจะแร่ธาตุจะขึ้นมาน้อยพอสาดลงไปแล้วธาตุจะจมล่างไง มันก็เลยไอ้ที่อยู่ในตะกร้าน่ะมันก็เลยไม่ค่อยได้ ผมก็เลยกลัวมันจะลอกคราบไม่ผ่านแล้วมันก็จะตาย นะ ปั้นได้เหมือนปั้นให้เหมือนบัวลอยอ่ะ ได้ไหม เนี่ยได้แล้วเนี่ยพอแค่เนี้ยจบละก็ใส่ถุงได้เลยใส่ถุง ถุงแค่นั้น แค่นี้เลย ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงแล้วก็แช่เย็นไว้นะ เนี่ยพอเราจะออกให้กินแล้วก็ออกมาจากตู้เย็นอยู่ได้โอ้ อยู่ได้ <laughs> หลายอาทิตย์อะเนี่ยมันไม่เสียแล้วในตู้เย็นอะนะทานเป็นอย่างนี้นะ เวลาจะออกให้กุ้งกินแล้วก็ บี้อย่างเงี้ย เนี่ย บี้อย่างเงี้ยเนี่ย ยัดตรงตะกร้าให้มันกินเนี่ยนะเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวจะไม่ให้ดูแต่ผมเพิ่งให้ไส้เดือนมันไป ไม่รู้มันจะนั้นป่ะนะไม่รู้ว่า มันจะ กินหรือเปล่ากลัวไม่กินเพิ่งให้ไส้เดือนไปจะให้เดี๋ยวให้ดูกุ้งเล็กแล้วกัน ให้ดูกุ้งเล็กกินแล้วกัน เพราะว่ากุ้งใหญ่อะมันผมเพิ่งให้มันไปกินผมเพิ่งให้มันกินไป เห็นไหม นั่นไงคว้าเข้ามาเลยเห็นไหม คว้ากินทันทีเลยเห็นไหม ด้วยเพราะว่าอาหารแร่ธาตุจุลินทรีย์ต่างๆที่ผมทำอ่ะ มันเหมาะกับไอ้ที่เอามาเลี้ยงในบ่อผ้าใบมันก็เลย ทำให้โฉบได้ทันมันทำให้ลงน้ำปุ๊บแล้วกุ้งมันวิ่งหาเลยมันไม่ต้องแบบ มารอกินอ่ะพวกเนี้ยพอมันมีทั้งกลิ่นทั้งแร่ธาตุทั้ง คือมันดึงดูดหมดอ่ะ นะ เดี๋ยว ผมจะเห็นไม่เห็นนะ เนี่ยเนาะเห็นไหมถ้าโยนไปจะเห็นไหมเนี่ย ลงไปละเม็ดนี้ มาละมาละมาละอะไรกินละควานละ ควานอยู่ตรงไหนวะอะไรเม็ดมันเล็กเกินไงอันนี้ถอยหลังมากินเลย เม็ดมันเล็ก มันห่วงน่ะอีกตัวนึงห่วงไม่ให้เข้ามา นี่ตัวเมียนะดูนะตัวเมียน่ะอ้วนตุบเลยน่ะ ดูกุ้งตัวเมียผมนะ อ้วนตุบเลยนะ ตัวเมียตัวเมียจะไม่ค่อยโต ดูตัวเมียจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เนี่ยเอามาเวลาเราปั่น จะให้กินแล้วก็เนี่ย ป้อนเดี๋ยวปั้นให้ดูเดี๋ยวให้สักตัวก็ได้ ตรงไหนจะเห็นชัดๆนี่แหละ น่าจะเห็นชัดหน่อย นี่นะ เนี่ยเท่าเม็ดเท่านี้เนี่ย เห็นดูนะให้เม็ดเท่านี้นะ เนี่ย โฟกัสไหมเนี่ย เม็ดเท่านี้นะ เนี่ยแล้วก็หย่อนลงไปอย่างนี้เลย ป๊บอย่างนี้เลยแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรหย่อนจบเดี๋ยวมันกินมันเอง เพราะมันอยู่ในนั้นมันเหนียวมันปั้นเหนียว จบเลยเดี๋ยวมันหาทางแทะกินของมันเองไม่ต้องไปยุ่งมัน เนี่ยคืนนี้คือจะให้กินทุกวันเลยที่ผมสอนให้ทำเนี่ยนะ กินทุกวันไปเลย ไม่ยากไม่ยากคือการทำการเลี้ยงน่ะมันไม่ยากเลย เดี๋ยว ถ้าเลี้ยงแบบทำเหมือนที่ผมทำเนี่ยยังไงก็โต ไม่ตายแน่ในตะกร้าเนี่ยเพราะ คือมันก็มีบางคนน่ะที่ทักมาถามผมว่ามันอยู่ตะกร้าเนี่ยมันจะตายไหมอย่างเงี้ย คือถ้าทำแบบที่ผมทำน่ะไม่มีตายแน่ ที่มันจะตายเพราะมันลอกคราบไม่ได้ พอปัญหาลอกคราบไม่ได้ก็เพราะว่าเวลาเราเนี่ยมันอยู่ผมฝากเลี้ยงกระบอกอย่างนี้ใช่ไหม เห็นไหมล่ะเวลาผมใส่แร่ธาตุอะแร่ธาตุมันไปอยู่กับใต้บ่อหมดเลยเวลาสาดลงไปอะ มันจะไม่แล้ว มันน้อยที่ว่าอยู่บนผิวน้ำแร่ธาตุมันน้อย เราต้องผสมอาหารด้วยลงไปให้กุ้งใหญ่กินอ่ะ เนี่ยนะ ฝากเลี้ยงกับบ่อกุ้งที่เรามีอยู่แล้วกุ้งตัวใหญ่อ่ะ ขุนใหญ่อ่ะนะ ฝากเลี้ยง ไม่งงนะ ว่าทำไมต้องผสมแร่ธาตุผสมจุลินทรีย์อะไรเงี้ย นะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมา ทำคลิปจับอีกทีนึงเพราะว่ารอ ให้ลูกค้ากำแพงเพชรมาเอากุ้งก่อน ลูกกุ้งหมดแล้วก็รอเขามาเอาอยู่ตอนเนี้ย ก็พอหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปไอ้เนี้ย เดี๋ยวเอาสูบน้ำแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปจับว่าเห็นตัวกุ้งว่ามันเป็นยังไงใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดู นะ นี่ผมเอากุ้งเล็กที่บอกให้ฟังว่าเอากุ้งเล็กมาขุนนะ ดูนะ ดูกล้ามมันเด็ก ตัวเบลเลอร์เห็นไหม เห็นไหม ดูกล้ามมันนะนี่คือกุ้งเลี้ยงแค่เดือนเดียวนะ ดูนะ ดูกล้ามมันนะเบลเลอร์นะเกี่ยวกับกุ้งเลี้ยงมา2 เดือน เห็นไหม อันเนี้ยผมตั้งใจไว้ปีนึงเนี่ยบ่อเนี้ยผมแยกขุนไว้ตั้งใจไว้ปีนึงว่าจะจับขาย3 ตัวโลตัวละ500อ่ะ โอเคนะผมก็จะมาฝากในทำอาหารเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้ แช่เย็นไว้แล้วก็ จะกินก็ออกจากตู้เย็นมาให้มันกินทุกวันทุกวันเอาอย่างนั้นเนาะ ไม่น่ายากเลี้ยงกุ้งไม่ยากอย่าไปซีเรียส เลี้ยงอะไรก็ได้ขอให้เรามีความสุขกับมันอะ อย่าไป ไม่ต้องมาวัดค่าน้ำไม่เครียดนะว่า <laughs> ค่าน้ำขึ้นเท่านี้ pH ขึ้นเท่านี้ไม่ต้องไปวัดไม่ต้องให้ซีเรียสเลยเลี้ยงกุ้งแบบผมไม่ต้องไปซีเรียส แล้วมันโตได้จริงด้วย ไม่ต้อง บางคนเครียด ว่าจะวัดค่าวัดอะไร ไม่ต้องครับ ไม่ต้องไปวัดอะไรให้มันยุ่งยาก มันโตแน่นอน ทำน้ำที่ผมบอกแล้วกัน โตแน่ๆ โตแน่ๆ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปจับอีกทีนึง มาดูไซส์กุ้งอีกทีนึง ต้องไปวัดค่าน้ำอะไรให้ยุ่งยากเลย บ่อ 2x6 นะ บ่อ 2x6 นะ โอเคนะ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอ EP หน้า เดี๋ยวอันนี้ผมมาคั่นบ่อทีนึง เพราะผมเพิ่งแคนเซิลบริษัทมันไป เดี๋ยวมันจะมีอีกหลาย EP อะที่ผมจะสอนนะว่ากุ้งป่วยทำยังไง มันจะมีอันนึงที่กุ้งป่วยนะที่ผมยังไม่ได้สอนเนี่ย เดี๋ยวเราว่างก่อน ผมก็ต้องไปส่งกุ้งลูกค้า ไปดูกุ้งบ้านลูกค้าด้วยอะ กลับมาก็เดี๋ยวมาอัดคลิปให้ เดี๋ยวมันจะมี EP ต่อไปผมดูก่อนว่าจะเอาอะไรเนาะ มันจะมีกุ้งป่วยอ่ะ เดี๋ยวจะมาเจาะให้ว่ากุ้งป่วยอ่ะ เลี้ยงในแบบผ้าใบบ่อปูนเนี่ย กุ้งป่วยอ่ะมันเป็นแบบไหน แก้ไขยังไงนะ EP ต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะมาสอน แล้วแบบไหนที่แบบเป็นแล้วต้องทิ้งเลยอ่ะ เอาไว้ไม่ได้ละ แบบไหนที่มันหายอย่างเงี้ย ใส่ยาอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนึง นี่นะ โอเคนะครับ แค่นี้นะ